งาน APEC นี่เป็นงานที่สำคัญผมว่าเป็นงานสำคัญระดับโลกนะแล้วก็เป็นงานที่ห่างจากเมืองไทยไปเกือบ ยี่สิบ ปีนะท่านอธิบดีน่าจะปีปีล่าสุดที่จัดก็คือ สองพันสาม และโอกาสที่จัดครั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นการเปิดเมืองหลังจากโควิดมันมิติสำคัญคือการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนให้กับประชาคมทั้งโลกเห็นว่าเราพร้อมแล้วครับเพราะว่างานนี้ก็จะเป็นงานที่สำคัญผมว่าสำคัญในสองส่วน ส่วนแรกก็คือให้เราเห็นเข้าใจว่างาน APEC คืออะไรผมเชื่อว่าพวกเราหลายคนยังอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าการประชุม APEC นี่คืออย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไรผมว่างานนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะหาข้อมูลให้พร้อมที่เราจะได้เข้าใจว่าประโยชน์ซึ่งมีมากมายมหาศาลนะครับมี ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมาร่วมกันมูลค่า จี ดี พี รวมกันแล้วผมว่ามากเกินครึ่งหนึ่งของโลกที่มารวมกันที่นี่นะครับซึ่งก็เป็นพลังทางเศรษฐกิจที่สำคัญ นอกเหนือจากเรื่องรายละเอียดของ APEC แล้วผมเชื่อว่าความรู้เกี่ยวกับ บี ซี จี นะ Bio Circular Green ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกไม่ว่าจะมี APEC หรือไม่ บี ซี จี ก็เป็นเทรนด์ที่เราต้องใช้แน่นอนผมว่านิทรรศการหลายๆอันที่มาแสดงในวันนี้ก็แสดงถึงนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการประชุม APEC กทมเองความพร้อมในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะครับก็อยากจะฝากพวกเราให้ร่วมมือกันครับเป็นเจ้าภาพที่ดีต่อ เพื่อนที่จะมาเยือนนะครับเราจะเริ่มเห็นคนเริ่มมาแล้วตั้งแต่อาทิตย์นี้แล้วก็จนมาถึงวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการปิดถนนบ้างแต่ก็ขอให้พวกเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีกทมพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อเป็นเจ้าภาพแล้วก็ แสดงไมตรีจิตที่ดีต่อมิตรผู้มาเยือนนะครับก็ต้องขอบพระคุณผู้จัดงานนี้นะครับแล้วก็หวังว่างานนี้จะได้รับความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดเลยค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดังกว่านี้ได้ไหมคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะนี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ APEC ไอคอนสยามค่ะ ขอรอยยิ้มที่กว้างที่สุดจากขอเรียนเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์จากบริษัทเจริญโภคของประชาชนคนไทยนะคะ ขอกดไลค์จากทุกท่านได้ไหมคะเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือความภูมิใจและเราพร้อมเหลือเกินค่ะ Meetings to ensure that APEC twenty twenty-two will be a memorable achievement Thailand ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะเน้นอีกครั้งในวิทยากรของดิฉันหน่อยได้ไหมคะซึ่งเป็นวิทยากรกิตติมศักดิ์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ ฝ้ายขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ได้ไหมคะ ให้เข้าใจเดี๋ยวนี้เราจะมากระเทาะเปลือกตรงนี้ออกไปแล้วก็สร้างหยิบความเข้าใจตรงนี้ออกมาแล้วก็ตีแผ่ให้คนในไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะคะของทางไอคอนสยาม
ธานีได้เรียนทุกท่านแล้วนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับว่า บี ซี จี มันคืออะไร เอ๊ะแต่ก่อนมันมีหรือเปล่า นะฮะไอ้ B ตัวแรกนะครับก็ย่อมาจาก Bio Economy เศรษฐกิจไทยเราว่าความหลากหลายของชีวภาพ
เหมือนตอนเด็กๆที่เรียนไหมคะชีววิทยาอันนี้ชีวะเดียวกันไหมคะ
นะฮะ ชีววิทยาชีวะก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด
อ่าค่ะ
นะฮะที่เรามีอยู่พืชผลทางเกษตรทั้งนั้นเลย สัตว์นะแม้กระทั่งทรัพยากรประมงก็เยอะแยะนะดึงทรัพยากรมานะมาผลิตมาสร้างอะไรนะครับ แล้วท้ายที่สุดเราไม่ได้มองทั้งวงจรของเขา
หุ้นส่วน พลังงาน สาธารณสุข มีความอย่างเท่าเทียมกันในการตัดสินใจ และสามารถนำผลลัพธ์ไปใช้ได้โดยสมัคร เอเปคจึงเป็นเสมือนห้องทดลองที่สามารถพัฒนาแนว
ดังให้กับการแสดงชุดไทยก้าวหน้าจากคิดบวกสิบค่ะที่ได้
เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในพันธมิตรด้านการสื่อสารและประชาสัมพันธ์การเป็นเจ้าภาพ การจัดงาน APEC สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับภาคเอกชนของประเทศไทยที่จะร่วมมือสนับสนุนกับทางภาครัฐ และเป็นโอกาสสำคัญครับสำหรับประเทศไทยที่จะแสดงศักยภาพบนทีบนเวทีโลกครั้งนี้นะครับ หลังจัดงาน APEC สองพันยี่สิบสอง Thailand Showcase at Icon Siam ในครั้งนี้เรามีเป้าหมายสำคัญร่วมกันคือเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการประชุม สำคัญในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในภายใต้ความคิดที่เรียกว่า Open Connect Balance นำ